ค่ะเพื่อนๆเราจะมาเก็บเห็ดครกกันนะคะ มาดูนี่ เห็ดครกนี่กวางก็กินเหมือนกันนะคะ นะคะนี่นะคะ เห็ดครกจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ดูนี่ค่ะ ขาก็จะสั้นๆนะคะดูข้างบนก็จะมีรูแบบนี้นะคะ นี่ ดูค่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้อ่อนยังอ่อนๆอยู่เลยแกจะเอาไปด้วยนะคะ ตรงนี้ก็อีกดอกหนึ่ง โอ้ดอกนี้แก่แล้วนะคะดู อันนี้เราไม่เอาแล้วค่ะ ดูตรงนี้ค่ะ นูนขึ้นมาใช่ไหมเอ่ย นี่ใช่เลยดูค่ะ ใหญ่มากเลย นี่นะคะ โอ้โหดูนี่ค่ะ อันนี้ยังสวยอยู่เลยค่ะอุ้ย ดูนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะปิดตรงนี้ อันนี้ก็มีอีกดอกหนึ่ง เห็ดครกนี่จะเยอะนะคะทุกคน นี่ค่ะ ดู ขาวจั๊วเลย ปิดอันนี้ มาดูนี่ค่ะ โอ้ดอกนี้คงจะเน่าแล้วค่ะดู นี่ มาดูทางนี้ โอ้โห ทำไมเยอะอย่างนี้อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้ดอกอะไรนะคะเห็ดอะไรนะคะ ไม่เอานะคะใส่เห็ดนี้ นี่ นี่เห็นไหมคะสวยมากเลย นี่ค่ะ โหสวยมากดู มันจะเป็นแบบนี้นะคะดู นี่
ของกินแล้วนี่
ถ้าเป็นเห็ดมาซึทาเกะนี่อ๋อ กลิ่นมันจะแรงอะเนาะกวางมันหาง่าย มาเก็บเห็ดครกกัน เห็ดครกนี่ส่วนมากคนก็จะเอาไปนึ่งกินนะคะถ้าหากว่าแกงมาเขาบอกว่าไม่ค่อยอร่อยแค่ยังไม่เคยลองแต่เขาว่าแกงมาไม่อร่อย นึ่งมันก็จะอร่อยนะคะกินกับ เอ่อ
ตำเจียว
น้ำพริก จำเจียว น้ำพริกเอ่อเปรี้ยวหวานนะนะคะอร่อยมาก มาค่ะ ดอกนี้ นี่
เฮ้ยมันสวยกิน
ใช่ปะ โดนกินแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่ได้กินเหรอ
มันก็ใช่แต่ว่ามัน
โอ้กินโดนกินครึ่งไปเลย
ดอกนั้นน่ะใช่
เดี๋ยวกัน ดูค่ะขาวสะอาดมากเลย
มันจะกินแล้วกินแล้ว
ละ โดนกินแล้วเหรอ ดูดอกนี้โอ้ดอกนี้ใช่ดูค่ะ นี่ สองดอกเลย นี่ สวยงามมากเลยดูนี่ค่ะ นี่นี่นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ มาซึทาเกะ โอ้ยมันเน่าอ่ะ ใช้ได้ป่ะโอ้เน่าแต่ขาค่ะทุกคน โหเยอะนะเนี่ย ดูอันนี้ก็มีดอกหนึ่งโดนกวางกิน โอ้ยตรงนี้ก็มี เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเบบี้ <laughs> นี่ โอ้โห ตรงนี้ค่ะทุกคน ดู ดูมันจะโน้นขึ้นมาแบบนี้ดู นี่ โอ้ย สุดยอดเลยดู นี่ <laughs> สวยมากเลยเห็นไหม โอ้โหเห็ดทางนี้จะขาวมากเลยดู ขาวขาว
ดีแบบนี้
ยังดีอยู่ใช่ไหม <laughs> เดินช้าๆนะคะ
ไปก็หลายดอก
ไหนอยู่ตรงไหนเบบี้
ไปอีกข้างหน้า
กลัวจะเหยียบ
ซ้าย ซ้ายข้างบน
<laughs> ซ้ายข้างบน
สุดๆนั่น
โอ้นู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ นี่ค่ะ แต่ละดอกนี่สุดยอดมากเลยดูค่ะทุกคน นึกว่ามา เก็บแต่เห็ดครกแต่เห็นเห็ด มาซอสเอ่อมาสทากิสวยมากเลย ดีใจมาก โอ้นี่แปลว่าเราต้องหาประมาณแถวแบบนี้เนาะที่แบบนี้เนาะ
มันกินหมดแล้วเนี่ย
กินแล้วเหรอ
อืม
ไม่เดี๋ยวก็เจออีกเหรอ กินไม่หมดหรอก
อืม
กินไปหลายดอกเลยทุกคนดู ตรงนี้ก็กินนี่ค่ะไหนดูสิ
นกแคบเขาเรียกว่า
โอ้เมื่อกี้เห็นอยู่นะแต่ไม่เก็บดูนี่ค่ะพี่ลูกว่ากินได้เห็นไหมคะเมื่อกี้ที่แคทถ่ายมา
Bleeding milk cap
แต่ว่านี่แก่แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่
เล็กๆนะ
เป็นหนอนแล้วค่ะ ไม่ใช่ทากิเหรอ
น่าเห็ดน่าเล็กๆนะ
เห็ดครก เออเออ นี่แบบนี้นะคะ เรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้ได้ว่าอะไรนะ
Bleeding milk cap
bleeding milk cap
อืม
นี่นะคะพี่ลูกบอกว่า bleeding milk cap นะคะ
มันมีชื่อมันอยู่แต่ไม่รู้
ดู โห
มันเรียกยาก
เก็บไป นี่ค่ะนี่ก็อีกดอกหนึ่ง นี่นะคะ นี่อุ้ย
นี่เห็ดครกนี่
เออเออ นี่สวยมากเลยขายาวๆ
หัวไปเลย โอ้ใหญ่เลยนี่
ใหญ่มากนะนะดอกที่เขากินอ่ะ ดูค่ะเห็ดครกนะคะ นี่โอ้โห นี่ ยัง ขาวสวยมากเลยยังอ่อนๆอยู่นะคะ อ่ะเก็บไป ไม่ได้เอามีดมาตัด ขา ดูนี่ค่ะ เห็ดครก นี่ โอ้ยโยโหโห ดูนี่ค่ะ สวยสวย ดู เห็ดครกพี่ลูกพี่ลูกเก็บมาดู โหสวยจังเลยเออใส่ถังเธอแหละเธอตัดขาแล้วก่อนฉันยังไม่ได้ตัด ไหนๆดูสิ ดูค่ะเห็ดครกเต็ม สวยมากสวยงาม ค่ะมาดูพี่ลูกเอาเห็ดออกนะคะ มาดูพี่ลูกเอาเห็ดอ่า เห็ดครกออกออกก่อน สวยงามมากเลยดู ขาวๆเนาะ อ่อนๆ ก็แค่จะไม่ได้ตัดขา
อืม
หนัก ไหนตัดขาดีๆดูสิ เดี๋ยว ไม่เน่า
ที่จริงหักก็ได้แล้วมันมัน กรอบนี่ ขามันนะ
ไม่ขาใหญ่นะหักยาก โอ้ ถ้าเน่าก็ไม่ต้องเอาละ ไม่ต้อง โอ้โห อันไหนนึกว่าเน่ามันไม่เน่าแฮะ ดูนี่ค่ะอ่อนๆทั้งนั้นเลย เห็นไหม มองไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ รุนแรงมากเลย ขาเห็ดตก
แค่นี้แหละ
โอเคค่ะ